สวัสดีค่ะ เจอกับไก่อีกแล้วนะคะ กับช่อง Sawafoods ค่ะ หากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบกินโรตี หรืออยากทำโรตีไว้กินเองนะคะ หรือว่าอยากทำโรตีไว้ทำขายค่ะ วันนี้ไก่ก็เอา หก ปัญหานะคะ ที่เกิดจากข้อผิดพลาดจากประสบการณ์ของไก่นะคะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะทำโรตีนะคะ จะได้ไม่พลาดเหมือนไก่ค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะทำแล้วแป้งแข็งไม่นุ่ม ตีแป้งไม่ได้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ไก่ทำมาเป็น สาม ข้อด้วยกันนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งค่ะ ซึ่งไก่ว่าหลายๆคนก็พลาดข้อนี้นะคะ นั่นก็คือส่วนผสมผิดนั่นเองค่ะ เวลาทำนะคะ ให้เราตรวจสอบส่วนผสมให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำไข่น้ำมันนะคะ แม้แต่แป้งที่คนละแบรนด์คนละชนิดกัน ก็สามารถทำให้โรตีเราผิดสูตรได้เลยนะคะไก่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าในสูตรเนี่ยให้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ใช่ไหมคะ แต่เราใช้แป้งขนมปังหรือแป้งอื่นๆนะคะ สัดส่วนของเหลวเนี่ยเราก็จะต้องปรับตามตัวแป้งนะคะ ซึ่งถ้าหากสูตรของเราผิดแม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็อาจจะทำให้แป้งเราแข็งได้เลยค่ะ มาดูข้อที่สองกันต่อค่ะ ก็คือยังนวดแป้งไม่เข้ากันดีนะคะ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อสำคัญมากในการทำโรตีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังนวดแป้งไม่ได้ที่ หรือยังไม่เข้ากันดีนะคะ ก็สามารถทำให้แป้งของเราเนี่ยแข็งได้เลยค่ะข้อที่สามนะคะ ก็คือยังพักแป้งไม่ได้ที่นะคะ เพราะว่าถ้าหากเราพักแป้งน้อยเกินไปนะคะ จะทำให้โรตีของเราเนี่ยไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ เวลาที่เราแผ่แป้งก็จะแผ่ยากนะคะ และก็จะทำให้โรตีของเราแข็งด้วยค่ะ มาต่อข้อที่สองกันเลยนะคะ ทำแล้วโรตีของเพื่อนๆบูดเป็นเพราะอะไรนะคะ ซึ่งข้อนี้เพื่อนๆถามกันมาเยอะค่ะ สาเหตุก็คือน้ำที่เราใช้นะคะ เพื่อนๆอย่าใช้น้ำธรรมดาค่ะ ให้เราใช้เป็นน้ำต้มสุกนะคะ แล้ววางไว้ให้อุ่นค่ะ แล้วก็เอาไปทำโรตีนะคะ แค่นี้โรตีของเราก็จะไม่บูดแล้วก็เก็บได้นานค่ะ มาต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ น้ำมันที่ใช้ควรใช้เป็นน้ำมันอะไรนะคะ น้ำมันที่ใช้สามารถใช้เป็นน้ำมันพืชได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยกลิ่นเขาก็จะไม่ชวนรับประทานเท่าไหร่นะคะ ไก่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้รสชาติดีแล้วก็กลิ่นก็ดีด้วยค่ะ มาต่อข้อที่สี่กันเลยนะคะ แป้งที่ใช้ทำโรตีเนี่ยใช้แป้งอะไรได้บ้างนะคะ จากประสบการณ์ของไก่นะคะ ไก่ก็เคยใช้แป้งทำขนมปังนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งแป้งอเนกประสงค์กับแป้งขนมปังต่างกันตรงไหนนะคะ ตัวแป้งอเนกประสงค์เนี่ยความสามารถในการดูดซับความชื้นของเขาจะน้อยกว่าตัวแป้งขนมปังนะคะ เวลาเราเอาแป้งอเนกประสงค์ไปทำโรตีนะคะ เขาก็จะมีความกรอบนอกนุ่มข้างในนะคะ แต่ว่าแป้งขนมปังเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่ามีความฟูแล้วก็มีความนุ่มมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนของเหลวก็จะใส่ไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆดูสูตรให้ดีก่อนที่จะทำนะคะ ว่าเขาใช้แป้งอะไรนะคะ ส่วนแป้งอื่นๆนะคะ ที่ไกเคยเห็นมาก็จะมีแป้งทำซาลาเปานะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์บอกมานะคะว่าทำแล้วก็นุ่มเหมือนแป้งขนมปังเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นแป้งเค้กหรือแป้งอื่นนอกจากนี้ อันนั้นไก่ยังไม่เคยลองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ มาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะคะ ข้อที่ห้าเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทำโรตีแล้วนะคะ ภายในวันเดียวทำไม่เสร็จ สามารถทำในวันถัดไปได้หรือเปล่า สามารถทำได้นะคะ ก็คือพอเราผสมโรตีเสร็จแล้วนวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราแรปตัวโรตีนะคะ แล้วนำไปแช่ช่องธรรมดาค่ะ พอถึงวันถัดไปสมมุตินะคะ วันนี้เราทำโรตีตอนเย็นแล้วทำถึงทำถึงขั้นตอนผสมแล้วก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็ให้นำโรตีออกมาวางให้เขาละลายค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ตีแผ่หรือฟาด แล้วก็สามารถนำไปทอดได้เลยค่ะมาถึงข้อหกนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานโรตีไม่หมดนะคะ จะมีวิธีการเก็บโรตียังไงได้บ้างนะคะ ไก่แบ่งออกเป็นสองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีการแรกค่ะ ก็คือการเก็บโรตีแบบหมักนะคะ พอเพื่อนๆนะคะ ผสมโรตีเสร็จแล้ว พักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราแบ่งเขาเป็นก้อนๆนะคะ แล้วหาภาชนะก็คือกล่องนะคะ ที่มีฝาปิด ทาน้ำมันหรือว่าทาเนยให้ทั่วกล่องค่ะ เสร็จแล้วตัวที่เราแบ่งไว้เป็นก้อนๆนะคะ ก็ให้นำมาใส่กล่องค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ พอเราจะทานนะคะ ก็ให้นำโรตีออกมาวางให้เขาคลายเย็นค่ะ เสร็จแล้วก็สามารถตีแผ่แล้วก็ไปทอดได้ตามปกติเลยค่ะ วิธีการนี้นะคะ สามารถเก็บโรตีได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ต่อมานะคะ วิธีที่สองก็คือวิธีการเก็บโรตีแบบสำเร็จรูปนะคะ วิธีการนี้ก็คือไปถึงขั้นตอนที่เราทอดเลยค่ะ ให้เราทอดโรตีนะคะ ให้สุกที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วทอดโรตีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เตรียมกล่องเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ให้เตรียมเป็นถุงพลาสติกที่ใช้รองโรตีแต่ละชั้นนะคะ หรือว่าเป็นกระดาษซับมันก็ได้ค่ะ เวลาเราทอดเสร็จแล้วก็ให้นำโรตีนะคะ มาวางซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะ โดยแต่ละชั้นเนี่ยก็ให้วางตัวกระดาษรองหรือว่าตัวพลาสติกเนี่ยขั้นเป็นแต่ละชั้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ปิดฝากล่องให้สนิทค่ะ แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เวลาเราจะทานนะคะ ก็แค่ให้เรานำโรตีออกมาทอดนะคะ ตามปกติได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ สามารถเก็บโรตีไว้ได้ถึง สาม เดือนเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ หก ข้อต้องรู้เกี่ยวกับการทำโรตีนะคะ เกิดมาจากความผิดพลาดของไก่นะคะ ที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะลงมือทำโรตีนะคะ ถ้าใครอยากทำไก่ก็มี สอง สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตรง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็สูตรโรตีสำหรับคนที่จะทำขายนะคะ ไก่จะลงไว้ให้ใต้ description นี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีปัญหา นอกเหนือจากที่ไก่บอกมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ไก่ทำเมนูไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ